เอาว่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มากับ map Morty นะครับ ก็พี่ก็มากับ Morty นั่นแหละครับ โอเค วันนี้เราต้องมาฆ่า Morty นะครับ เพราะ map นี้เป็น map ที่เรื้อนนะครับเฮ้ยเปิดได้ด้วยเหรอเฮ้ยผมออกจากบ้านได้ด้วยโอ้โหข้างนอกสวยนะเนี่ยโอเคครับ
Mmm, cheeseburgers.
อะไรวะโอ้นี่โอ้โห Morty นี่เดินเดินเป็นเงินนะครับเนี่ยสงสัย Morty บ้านนี้รวยโอ้โหสุดยอดเลยครับ ฮะว่าแต่เพลงมันมีให้ปิดไหมเนี่ย เอ้า ปิดเพลงแล้วไม่มีเอ้าปิดเพลงแล้วไม่หายวะเอาว่าก็ฟังเสียงไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเบาเสียงเบาๆก่อนเอ้ยไม่ต้องเบาอะเอาประมาณนั้นแหละอืมติดลิขสิทธิ์ไป <laughs> เวลาอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงอะไรเรียกทำไมนั่นเนี่ยผมหาเงินกันนะครับพอดีต้องการเงินนะครับ Morty น่าจะบ้าตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปสำรวจบ้าน Morty ก่อนอะไรเนี่ยมีรูปภาพอะไรเต็มเลยครับเปิดมาโอ้โห ห้องชมพูเลยครับไม่มีอะไรเลยไหนดูนี่หน่อยนี่มีปิดไฟเลยครับ save data โอ้โหมี save data เลยครับสงสัยเกมนี้มันต้องมันต้องให้ save นะนี่อะไรอะ อะไรไม่รู้ครับแม่งเจ็ดสี่เจ็ดสาม Morty นี่แปลกอะเนี่ยอึบเป็นเงินนะไหนผมลองต่อย Morty Morty หน่อยดีกว่าต่อยได้ปะเนี่ยต่อยไม่ได้ครับโอ้โหคิดว่าต่อยได้โอ้โห เอาดีอุ้ยโอ้โหฉี่ Morty เป็นกฎครับทุกคน ผมเดี๋ยวผมเก็บเงินแป๊บนึงครับไอ้ไอ้นี่แม่งแบบ drop เงินช้ามากเลยครับเปิดมาผมก็ซื้อ Morty drop cash แล้วก็ซื้อทีวีซื้ออะไรเดีย ซื้อนี่ ซื้อนี่เฮ้ยผมยังได้ปืนด้วยอ่ะเอาปืนด้วยซื้อปืน เฮ้ยมีคนมาเคาะกิ่งหน้าบ้านแล้วครับ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้อะไรลิก อันนี้ท็อตอ่ะทำไมเปิดกล่องแล้วมัน เอ้ย Morty ของใหม่อ่ะลองหน่อยได้ปะ <laughs> วันนี้มาไปไหน อุ้ยตายเลยบอร์ดอัปเดต S U R reward back อ๋อนี่โอ้ยเฮ้ย โจรโจรโจร มีโจรนะครับโอ้โหมีโจรด้วย Morty นี่บ้านอันตรายนะมีโจรอ่ะผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะมันเกมผีหรือเปล่าเนี่ย ซื้อ uncle มาพอดีถ้าจะทำให้บ้านมันปลอดภัยไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่าต้องปิดประตูบ้านครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเฮ่เข้ามา โอ้ยไงเพื่อนบ้านเรา please don't egg me อืม เอาหน้าเลเตอร์หุ้ยโอ้โหสี่ร้อยแล้วครับ รวยรวยแล้วผมหานี่ก่อนนะครับพอดีมันต้องซื้อชีวิต Morty ป่ะ Chicken อุ้ยทำไมมี Morty เยอะขนาดเนี้ย มาจากไหนเนี่ย Morty คาถาแยกร่างเฮ้ย โอ้โหอุ้ยได้แล้วครับโต๊ะอืมไม่โต๊ะมันเก้าอี้หายไปไหนวะ อะไรอะไอ้นี่ไม่น่าใช่บ้านลิก ไม่เคยเห็นนะมันมีได้ไงอ่ะอุ้ยเงินเงินเงินโอ้โหรวยแล้วรวยแล้ว ซื้อฟาส โอ้ขี้ออกมาด้วยอืมสุดยอดเลย Morty นี่แม่งแบบห้องน้ำไม่มีหรือไงวะ <laughs> มีคนเคาะประตูหน้าบ้านแล้วครับอะไรเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ยอุ้ย โอ้ my god เงินอย่างเยอะผมตามตัวนี้เลยดีกว่าครับตัวนี้แม่งได้เงินเยอะ เฮ้ยโจเข้าบ้านโจเข้าบ้าน อุ้ยโอ้โหเงินสิบสามบาทเอาดีถุงยังใหญ่ได้สิบสามบาทเดี๋ยวผมทวงเงินทวงเงินไอ้ นี่ก่อนดีกว่า เฮ้ยนายจะอยู่ฟรีไม่ได้นะเฮ้ยนั่งดูทีวีเนี่ยนายต้องจ่ายเงินไปด้วยนะ ไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ย อืมขโมยตังเรานี่เองมาเถอะเอ้ย ขี้แหละ ขี้แล้ว สุดยอดคนน่าเกลียดใช่ไหมเลย เฮ้ย แล้วที่นั่งมันหายไปไหนอะ เออมันไม่มีที่ให้เก็บเองหรือไงวะแม่งขี้เกียจเก็บเว้ย ไอ้เหี้ยนี่มันก็จะตาย ไอ้โอ้โห ห้องน้ำไม่มีเข้าหรือไงวะเนี่ยน่าเกลียดจริงๆเลย อ่า สนิเฟอร์เป็นจะ give cash ให้ตอนเวลานอนโอ้แต่ต้องมีที่นอน แต่ประเด็นคือมันจะมีตัวไหนที่แบบทำให้เราชิลบ้างมันเนี่ยซัมเมอร์ cutting all cash อุ้ยห้าพันหรอซัมเมอร์เก็บเงินให้เราซัมเมอร์ดิรออะไรอะเก็บซัมเมอร์ดีกว่า เอ้ยไปไหนก็ไปเข้าบ้านมาได้ไงวะเนี่ยกูปิดประตูบ้านไว้ไม่ใช่ ส่งดีๆเป็นไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมของทุกอย่างมันหายไปไหนหมดหมดเลยวะมันโดนขโมยหมดแล้วหรือไงวะเนี่ย เบื่อ อุ้ยนี่มัน พี่แจ็คดีว่าใช่ปะเนี่ยทำไมทำไมหมอแจ็คมาอยู่ในนี้วะไม่น่าใช่อ่ะมิสเตอร์มิกซิก มิซิกเฮียอะไรวะมิซิกวิวพิกอัพปี ไอ้นี่มันจะทำความสะอาดฉี่ให้เอออย่างนั้นก็ดีจริงๆเอออย่างนั้นก็ดีนั้นเอาเอามาจ้ะมาเลยแพ้ว โอ้ย เดี๋ยวนะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเหลือหนึ่งชีวิตอ่ะมันเอาชีวิตมาจากไหนวะไม่งเอ้ยถ้ามันตายแล้วเราจะชุบมันยังไงวะเนี่ยอ๋อรู้แล้วชุบได้ใช่ไหม แต่ต้องให้ตายก่อนลองฆ่ามันดีกว่าวันนี้มัน Morty คือแบบว่าเราต้องคุยกันหน่อยอ่ะคือ รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว อ้าว แล้วมันจะทำให้ Morty มันมันอยู่ยังไงวะเนี่ยเอ้ยเลิกเล่นดีกว่าเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย